สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายการสัตว์ Play เหระค่ะ ที่เห็นไข่มุกมาคนเดียววันนี้นะคะ ก็เพราะว่าพี่มุกหนีเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะสำหรับใครที่มี plan ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมนะคะ ว่าเรามีน้องหมาน้องแมวที่ต้องดูแล วันนี้ค่ะ ไข่มุกก็เลยมีพิกัดโรงแรมน้องหมาน้องแมวรับฝากสัตว์เลี้ยงในกรุงเทพและปริมณฑลมาฝากกัน ใครใกล้ที่ไหนจะได้เดินทางสะดวกไปที่นั่นกัน รับรองเลยค่ะว่าแต่ละที่นะคะ สะอาดปลอดภัยเพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมงแน่นอน จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย เริ่มต้นที่แรกกันก่อนเลย มาที่แรกกันก่อน ใครอยู่แถวรามอินทราสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาฝากเลี้ยงช่วงหยุดยาวได้เลย ที่เฟอร์รี่เทล โดยที่นี่จะตั้งอยู่โซนกาญจนาภิเษก 11/1 แยก 4 เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้ ช่วงนี้เปิดรับเฉพาะน้องแมวก่อนนะ ส่วนของน้องหมาใกล้จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้แล้วจ้า ส่วนการให้บริการของที่นี่ก็มีทั้งโรงแรมรับฝากน้องแมวและน้องหมา ราคาเริ่มต้นเพียง 350 บาทต่อคืน ส่วนถ้าเป็นของน้องหมาทาง Furry Tail จะรับไม่เกิน 15 กิโลนะทุกคน สามารถเลือกฝากได้แบบทั้ง Day Care และ Night Care ใครจะพาน้องๆไปฝากเลี้ยงช่วงหยุดยาว หรือฝากแบบชั่วคราวก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่จะพาน้องแมวมาใช้บริการที่นี่เขาฟรีทรายแมวให้ด้วยนะ นอกจากนี้เขายังเอาใจทาสหมาทาสแมวให้สบายเหมือนอยู่บ้านเปิดแอร์ฉ่ำๆตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีเครื่องฟอกอากาศไว้ให้น้องๆอีกด้วย ที่สำคัญมีสนามหญ้าใหญ่มากให้น้องๆวิ่งกันแบบจุใจ โดยเขาจะปล่อยออกมาเล่นวันละ2รอบ สบายใจหายห่วง เพราะมีกล้องวงจรปิดและพี่เลี้ยงคอยดูแล 24 ชั่วโมงกันไปเลย เวลาเปิดปิดของที่นี่คือ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะ Brownie Cat Hotel ขยับมาอีกนิดโซนลาดพร้าววังหิน 44 โรงแรมรับฝากแมวเล็กๆ แต่อบอุ่น Brownie Cat Hotel ใครมี plan จะฝากน้องแมวช่วงปีใหม่มาที่นี่ได้เลยแนะนำ ตัวห้องของที่นี่มีขนาดกำลังดี น้องแมวอยู่สบายที่สำคัญราคาเริ่มต้น 350 บาทต่อคืนเท่านั้น ส่วนการให้บริการของที่นี่ก็มีตั้งแต่ฝากน้องแมวแบบชั่วคราว หรือนานเป็นเดือนก็ย่อมได้ เพราะเขารับฝากเลี้ยงรายวันและรายเดือน ไม่ต้องกลัวน้องๆจะอยู่ไม่สบาย เพราะเปิดแอร์บริการตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วงน้องๆ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะทาง Brownie Cat Hotel คอยอัปเดตรูปภาพและวิดีโอให้ดูตลอด สบายใจหายห่วงได้เลยสำหรับเรื่องความสะอาดบอกเลยว่าสถานที่สะอาดสุดๆ และยังทำความสะอาดห้องพักก่อนและหลังใช้งานอีกด้วย และยังมีเครื่องกรองอากาศไว้ช่วยฟอกอากาศให้น้องแมวหายใจสะดวกด้วยนะ บริการดีราคาไม่แรง แถมยังมีพี่เลี้ยงคอยดูแล 24 ชั่วโมงขนาดนี้พลาดไม่ได้นะ ส่วนเวลาเปิดปิดของที่นี่คือ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม Dog Garden BKK ใครอยู่ย่านราชพฤกษ์พุทธมณฑลสายหนึ่ง อยากฝากน้องหมา มีพื้นที่ไว้ให้วิ่งเล่น สถานที่สะอาดกว้างขวาง ห้องแยกเป็นสัดเป็นส่วน และมีกล้องวงจรปิด สามารถดูน้องหมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ราคาก็บอกเลยว่าไม่แรงอย่างที่คิด เริ่มต้น 600 บาทต่อคืนสำหรับสุนัขน้ำหนัก 1-10 กิโลกรัม และสำหรับน้องหมาพันธุ์ใหญ่ไม่ต้องกังวล ที่นี่ก็รับฝากเหมือนกัน ราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทต่อคืนเท่านั้น นอกจากรับฝากเลี้ยงน้องหมาแล้ว ยังมีบริการ grooming ด้วย ช่างที่มีทักษะและประสบการณ์ อีกทั้งยังใช้ผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมอีกด้วย ให้คุณพ่อคุณแม่ฝากน้องหมาและอาบน้ำตัวหอมๆกลับบ้านกันได้เลยสำหรับเวลาเปิดปิดของที่นี่คือ 9 โมงถึง 6 โมง ไปกันต่อ Bok Bok Dog Club ใครอยู่โซนเลียบด่วนรามอินทราเอกมัย อยากหาโรงแรมรับฝากน้องหมาน้องแมวที่ครบวงจร บริการครบจบในที่เดียวมาที่ Bok Bok Dog Club บอกเลยว่าต้องตกหลุมรักแน่นอน ถึงแม้จะมีบริการที่หลากหลายขนาดนี้ แต่ราคาก็ไม่แรงอย่างที่คิด ราคารับฝากแมวเริ่มต้นเพียง 350 บาทต่อคืน ส่วนราคารับฝากสุนัขเริ่มต้น 390 บาทต่อคืนเท่านั้น ส่วนการให้บริการของที่นี่ก็มีทั้งโรงแรมแมวจะห้องใหญ่ห้องเล็กก็มีรองรับ โรงแรมสุนัขมีห้องหลากหลายและหลายขนาด มีทั้งคาเฟ่เครื่องดื่มและอาหารไว้คอยบริการ รวมถึงสวนขนาดใหญ่สำหรับวิ่งเล่น มีพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดสบายใจหายห่วงได้เลย บริการอาบน้ำตัดขนสำหรับลูกค้าที่ฝากเลี้ยงและลูกค้าที่สนใจสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้น้องหมาได้ออกกำลังกายแบบเต็มที่ไม่เบื่อไม่เหงาแน่นอน และยังมี pet shop ไว้คอยบริการอีกด้วยสำหรับเวลาเปิดให้บริการของที่นี่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ปิดบริการทุกวันพุธนะ ที่สุดท้ายที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ 66 Dog Society บ้านที่อบอุ่นและซ่อนตัวอยู่ในย่านวัชรพล จุดเริ่มต้นที่เกิดจากความรักสุนัข และความเข้าใจว่าเจ้าของทุกคนก็มีความห่วงใยน้องหมาเมื่อต้องห่างกัน ก็เลยตั้งใจว่าจะทำโรงแรมรับฝากสุนัขที่ให้อิสระกับน้องหมา และรู้สึกได้เหมือนอยู่ที่บ้าน ถึงขั้นว่ามีวางเตียง 6 ฟุตเอาไว้ในห้องเพราะน้องหมาบางตัวติดนอนบนเตียงกันเลยนะ ที่นี่จะให้น้องหมาอยู่กันเป็นห้องไซส์เท่ากับห้องนอนจริงๆเลย ดังนั้นก็จะรับได้จำนวนจำกัดต่อวัน แต่รับรองได้เลยว่า คุณและน้องหมาจะต้องประทับใจกับ detail ความใส่ใจของที่นี่แน่นอน ซึ่งราคาเริ่มต้นก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด เพราะเริ่มต้นเพียง 300 ต่อคืนเท่านั้น นอกจากบริการรับฝากน้องหมาแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆ ที่เจ้าของทำและควบคุมเองทุกขั้นตอน บริการอาบน้ำและตัดแต่งขนสุนัขที่ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน ใช้ผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียม สปาขนสุนัขให้น้องหมาเพลิดเพลินและผ่อนคลายขนนุ่มตัวหอมกลับบ้านกันไปเลย สำหรับใครที่อยากจะมาใช้บริการที่นี่ก็สามารถมาได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเลยนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะโรงแรมที่ไข่มุกเอามาฝาก เป็นยังไงถูกใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนเนี่ยใกล้ตรงไหน แต่ถ้าในช่วงปีใหม่นี้นะคะ หากว่าจองไม่ทันหรือว่ายังไม่มี plan ไปไหนสามารถอยู่กับน้องหมาน้องแมวได้ ก็แนะนำนะคะ ว่าถ้าหากมี plan ก็สามารถไปใช้บริการร้านต่างๆที่ไข่มุกแนะนำนะคะ ใกล้บ้านได้เลย แนะนำว่าให้จองไว้ก่อนนะคะ เราจะได้มีบ้านให้น้องหมาน้องแมวได้อยู่แบบปลอดภัยหายห่วงค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้โรงแรมราคาพิเศษจริงๆเนี่ยในแอป maaboom ของเราอะค่ะ ก็มีราคาพิเศษมีแพ็กเกจให้นะคะ ลองโหลดกันมาได้ค่ะ แอปพลิเคชัน maaboom MAABOOM ค่ะ สามารถโหลดได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android เลยนะคะ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ได้นะคะ พิมพ์ www.maaboom.com ได้เลยค่ะ และคลิปหน้านะคะ จะเกี่ยวกับอะไรในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ฝากติดตามสัตว์เพเหระของเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย